ไอ้ที่ว่าจิตเศร้าหมองเนี่ย ไอ้ที่ว่าจิตไม่ผ่องใส จิตที่เศร้าหมองเนี่ยหมายถึงว่าเราเพลิน เราไปคิดแต่อกุศล คิดแต่เรื่องที่มันผิดหวัง คิดแต่เรื่องที่เราทำอะไรผิดๆไม่สบายใจคิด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 ตัดใจไม่ได้อยู่กับตรงนั้นแล้วก็เศร้าหมอง เป็นอกุศล ก็เราเผลอดูจิตไม่ทัน ดูจิตเราไม่ทัน แต่ถ้าคิดจิตที่เป็นกุศลเราก็เพลินไปคิดแต่เรื่องเป็นกุศลคิดแต่เรื่องดีใจ ทำอะไรแต่อะไรดีก็มาคิดมันก็เลย ปีติก็เป็นกุศล แต่พอเผลอปรุงแต่งไป ทีนี้ทั้งกุศลและอกุศลเนี่ยมันมันจะเกิดได้ตลอดเวลา แต่โดยมากคนเราเนี่ยกุศลเนี่ยมันทำน้อยมันก็ไม่ค่อยเพลินไม่ค่อยได้คิดเรื่องกุศลเท่าไหร่ ก็จะไปคิดแต่เรื่องอกุศลนะเรื่องที่วุ่นวายแต่มากกว่า เพราะฉะนั้นจึงต้องต้องประคับประคองดูจิตตัวเองให้ได้ว่าจิตเราคิดอะไร กุศลก็รู้อกุศลก็ให้รู้ ถ้าตามดูได้งี้มันก็สนุกนะ รู้จิตเห็นจิตก็ก็สนุกแต่ว่าพูดอย่างนี้ถ้าคนทำไม่ได้มันก็ไม่เข้าใจเนาะ แต่จริงนั่งกันมาแล้วน่าจะรู้นะ วันนี้ไม่รู้ก็ต้องนั่งให้รู้ หนึ่งวันไม่รู้สองวัน ก็ต้องพยายามทำจนกว่าจะรู้เรื่องของจิตของเรามันไม่รู้เรื่องอื่นเราต้องรู้เรื่องจิตของเรา กรรมฐานนี่ไม่ใช่รู้เรื่องอื่นรู้กายกับจิตเท่านั้นแหละไม่ใช่รู้เรื่องอื่นนะไอ้นรกสวรรค์อะไรเรื่องบุญบาปมันอยู่ในจิตทั้งหมดมันต้องดูจิตอย่างเดียว อย่าไปนั่งดูตรงไหนนะ จะไปเห็นสวรรค์มันก็เรื่องของจิต มันสงบจะรู้นรกก็เรื่องของจิต จะรู้เรื่องพระอรหันต์ก็รู้เรื่องจิตรู้เรื่องนิพพาน มันไม่มีอะไรเรื่องพ้นจากจิตได้เลยแล้วเราจะไปดูตรงไหนนะ ก็ต้องดูจิตเราตามดูจิตเรา จะปฏิบัติกี่อาจารย์อาจารย์มันก็ต้องมาลงตรงกายเวทนาจิตธรรมเองดูความสุขที่ใจดูทุกข์ที่ใจสุขก็ต้องดูทุกข์ก็ต้องดูดีใจก็ต้องดูเสียใจก็ต้องดู ชอบรักชังก็ต้องดูอดีตก็ต้องดูอนาคตก็ต้องดู บุญก็ต้องดูบาปก็ต้องดูเกิดขึ้นอะไรต้องดูหมดกุศลอกุศล สุขทุกเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นกับจิตเนี่ยต้องดูได้เห็นได้เข้าใจได้นั่นแหละจึงเข้าใจเรื่องของปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานไม่งั้นก็ไม่รู้อะไรนั่งหลับตาเฉยๆพุทโธอย่างเดียวไม่รู้เรื่องอะไร อันนี้คนไม่รู้หนังสือก็รู้ได้ ไม่ต้องรู้หนังสือเลยไม่ต้องอ่านพระไตรปิฎกเลยแต่ก็สามารถจะรู้ได้ถึง ขั้นพระอริยเจ้า ขั้นโสดาบันสกิทาคานาคาพระอรหันต์ รู้จิตแล้วก็เข้าใจธรรมะ นี่วันนี้หลักของของปฏิบัติ ไม่มีอะไรเลย ในโลกนี้นอกจากจิตเท่านั้น นะ ไม่มีอะไรเลยในโลกนี้นอกจากธรรมชาติเท่านั้น ธรรมชาติของจิตเท่านั้น ที่เราสร้างกันมาเนี่ยสร้างเพราะจิตมันสร้างเท่านั้น ที่เราเกลียดกันมันจิตมันเกลียดที่เรารักกันมันจิตมันรัก ที่เราอยู่กันมาเป็นมนุษย์ในจิตมันก็มันอยู่ อะไรๆที่มันเกิดในจิตมันเป็นผู้ทำทั้งนั้น อืม ทำไมไม่ใช่ใครทำ จิตมันสั่งให้กายทำ ชอบอะไรมันก็สั่งให้ไปทำอยากกินอะไรก็สั่งให้ไปซื้อ ไม่อยากอะไรก็ให้ไปทำลายอืม เหมือนโมโหบอกเสื้อผ้าก็ฉีกได้เงี้ยของอะไรก็เขวี้ยงปาได้จิตมันสั่งใช่ไหม ของนั้นมันไม่รู้